ค่ะสวัสดีค่ะพบกับอิ๋วชวนปลูกในบรรยากาศสวน ข้างบ้านเช่นเคยนะคะ แปลงสำเร็จรูปของอิ๋วนะคะ ยาวเหยียดจากนู่นหน้าบ้านถึง ท้ายสวนนะคะ รวม 34 แปลงค่ะ เพื่อนๆที่ติดตามมาตลอดนะคะ ทวนนิดนึงนะคะ เป็นอิฐบล็อกที่อิ๋วเอามาตั้ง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 นะคะ ขนาดความกว้างอิฐบล็อก 2 ก้อน ความยาว 6 ก้อนนะคะ แล้วก็ผสมดินปลูกไปตาม สำหรับสูตรการปลูกนะคะ ดูวิดีโอเก่าๆได้นะคะเพื่อนๆ แต่ว่าวันนี้เนี่ยจะพาเพื่อนๆมาพบกับพืชอีกตัวหนึ่งนะคะ มันใกล้จะถึงฤดูการท่องเที่ยวฤดูการสังสรรค์ปาร์ตี้กันแล้วนะคะ พืชตัวนี้นะคะ จะเป็นราคาแล้วก็ขายดียอดฮิต ทั้ง ทุกปีจะต้องแบบขาดไม่ได้นะคะ ใครมีก็ขายได้ ใครมีก็ขายดีนะคะสำหรับเพื่อนๆมือใหม่นะคะ แนะนำเป็นแนวทางนิดนึงนะคะ ในแต่ละช่วงแต่ละเดือนเนี่ยเขาจะมี ขายดีช่วงเดือนนี้ขายอะไรดี ช่วงเดือนนี้ขายอะไรดี ช่วงเดือนนี้ควรเตรียมจะปลูกอะไรดีอะไรประมาณนี้นะคะ อันนี้ช่วงเดือนพฤศจิกานะคะ เพื่อนๆเตรียมไว้เลย แต่ของอิ๋วนี่เตรียมไว้แล้วตั้งแต่ ปลายฝนนะคะ นั่นก็คือตัวนี้นะคะคื่นช่ายนะคะ เพื่อนๆอิ๋วแนะนำตัวนี้เลย ยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ แต่ตัวนี้จะราคาถูกนะคะซองละ10 บาท คื่นช่ายต้นขาวนะคะ อิ๋วทำการเพาะไว้ตั้งแต่ ช่วงฤดูฝนก็เลยจำเป็นจะต้องเพาะไว้ในถาดนะคะ ในถาดเพาะเนี่ยวันนี้จะเอามาลงแปลงนี้แล้วนะคะ แต่กลัวจะไม่พอขายนะคะ ในช่วงปีใหม่จะขายดีมากๆนะคะอิ๋วก็เลยไปซื้อมาซองหนึ่งแล้วก็ทำการ โรยเพาะฝากไว้ในแปลงต้นหอมนะคะ เพราะว่า ช่วงนี้เป็นฤดูหนาวไม่มีฝนแล้วนะคะ เราสามารถเพาะไว้ตรงไหนก็ได้มันก็ขึ้นนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นฝนต้องพิถีพิถันนิดนึงนะคะสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากจะซื้อพีทมอสนะคะ เหมือนของอิ๋วเนี่ยพีทมอสที่เป็นวัสดุเพาะโดยเฉพาะคือเพาะอะไรก็งาม เพาะอะไรก็สวยทันตา แต่ว่าจะราคาสูงนะคะ ใช้สูตรแบบของอิ๋วก็ได้นะคะ อิ๋วใช้เป็นเอาหน้าดินร่วนร่อนๆๆนะคะ ส่วนหนึ่งแล้วก็ขุยมะพร้าวเอามาร่อนๆๆเอาแต่ส่วนที่ละเอียดนะคะ แล้วก็ปุ๋ยคอกก็ร่อนเช่นเดียวกันนะคะ3ส่วน แต่ใส่ดินน้อยหน่อยนะคะน้อง สมมติว่าเป็น ปุ๋ยคอก2ส่วนขุยมะพร้าว2ส่วน แล้วก็ดินเป็นส่วนหนึ่งแล้วกันนะคะ ผสมให้เข้ากัน แล้วก็เอามาลงใน ถาดเพาะแบบนี้นะคะ แล้วก็ ไม่ต้องให้เต็มมากนักโรยเม็ดของเราลงไปแล้วค่อยค่อยเอาดินส่วนหนึ่งกลบข้างบนนะคะ แล้วก็เอาฝักบัว บัวรดน้ำหรือฟอกกี้ก็ได้นะคะ แบบว่าไม่ต้องรุนแรงมากนักนะคะ รดวันละครั้งก็พอนะคะ ประมาณ 10-15 วันเขาก็จะงอกนะคะ แต่ทีนี้ส่วนมากแล้ว FC ของอิ๋วนี่ บ่นเข้ามาเยอะเลยว่ามันไม่ขึ้นนะคะ มันไม่ขึ้น ถ้าเกิดแกะซองใหม่ๆเนี่ยขึ้นนะคะ เพื่อนๆขึ้น เพราะทีไรก็ขึ้นนะคะ แต่ถ้าเกิดบางทีถ้าเกิดว่าเอามาลงแปลงอย่างนี้ต้องระวังนิดนึง ถ้าพื้นที่รอบข้างมีมดมีแมลงเยอะ เพื่อนๆต้องหาอะไรโรยรอบแปลงนิดนึงนะคะ ไอ้พวกที่สารเคมีที่แบบว่าอะไรล่ะ ที่อีสานนี่เขาจะเรียกอะไรอะผง DDT อะค่ะ เอาโรยบางๆนิดนึงนะคะ รอบแปลงนะไม่ได้โรยในแปลงกันไม่ให้มดเข้านะคะ เพราะมดเนี่ยถ้ามันเห็นเนี่ยมันจะมา เอาไปกินในรังเขาอะค่ะ เดินเป็นเส้นเป็นสายคืนเดียวไปเรียบร้อยหมดเลย เราก็เลยมีความรู้สึกว่าเพาะไม่ขึ้นนะคะ ที่ไหนได้เราโดนขโมยนะคะ แต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าไม่มีมดก็ปลูกไปได้สบายๆเลย อย่างของอิ๋วนะคะ เดี๋ยวอิ๋วจะพาดูเนาะ อันนี้มันขึ้นแล้วนะคะ นี่10 บาท เพื่อนๆเห็นไหมคะ เล็กๆ มันจะเล็กๆนี่เห็นไหมคะ เนี่ย อันนี้จะไม่ต้อง อะไรมากมาย เพราะว่าดินในแปลงหอมของเราเนี่ยมันโอเคอยู่แล้วนะคะ มันอุดมสมบูรณ์อยู่แล้ว ไม่ต้องได้ ใช้ปุ๋ยอะไรมากมาย เดี๋ยวเขาก็จะงามนะคะ แต่ว่าจะใช้เวลานิดนึงนะคะสำหรับคื่นช่าย ปกติแล้วพืชตัวอื่นถ้าเรามาเพาะในแปลงเนี่ย มันจะแค่ 10-15 วันเราก็จะสามารถถอนออกไปได้แล้วนะคะ แต่พวกนี้จะงามช้าค่ะเพื่อนๆจะใช้เวลาสัก เป็นเดือนนะคะ ร่วมเดือนนู่นแหละเห็นไหมคะอยู่เต็มทั่วสวนทั่วแปลงไปหมดเลยนะคะ อันนี้คือ1ซอง10 บาท อยู่โรยใส่ในนี้ นี่เยอะแยะไปหมดเลยนะคะ อันนี้จะพอปลูกนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดขายดีมากๆ เริ่มปลูก ออเดอร์เข้าเดี๋ยวก็ต้องรีบมา เอามาโรยใหม่นะคะ เพื่อทดแทนเราจะได้มีขายตลอดนะคะ ทีนี้เนี่ยพอ เขาขึ้นได้2ใบแบบเมื่อกี้นี้แล้วนะคะ เพื่อนๆ ถ้าอยู่ในถาดเพาะเนี่ย เขาจะชะงักนะคะ ถ้าเพื่อนๆรดน้ำทีไรก็ยังเล็กเล็กๆอยู่เหมือนเดิมนะคะ เพื่อนๆใช้ตัวนี้นะคะ ใช้ปุ๋ยเกล็ดตัวนี้นะ ยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ แต่ขอให้เป็นสูตรนี้จะพอดีนะคะ เพื่อนๆไม่ต้องเอาสูตรแรงๆมากนักนะคะ ใช้แค่ไนโตรเจน 25 ก็พอนะคะ 25 55 ตัวนี้นะคะ ถ้าอยู่ที่มหาสารคามอิ๋วจะใช้ปุ๋ยถู ยี่ห้อทุ่งเศรษฐีเคยแนะนำเพื่อนๆนะคะ เป็นเกล็ดเขียวๆเหมือนกันนะคะ แต่ว่าที่ยโสเขาไม่ได้เอายี่ห้อนั้นลงยี่ห้อนี้ก็ได้นะคะ แต่ว่าสูตรเท่ากันนะคะ ไม่เป็นไรเนาะไม่ต้องซีเรียสเรื่องยี่ห้อมากมายนักนะคะ อันนี้มัน1กิโลมัน80 บาทนะคะ มันจะแพงกว่าของทุ่งเศรษฐีนิดนึงนะคะ นิดเดียวไม่ต่างกันมากนะคะ เอาละลายน้ำลดนะคะ ฝักบัว ถัง5 ลิตรอะค่ะใส่1ช้อนโต๊ะนะคะ ถ้าเล็กกว่านั้นก็ลดลงตามส่วนนะคะ ไม่ต้องเยอะมากนะคะ เดี๋ยวเขาจะเขียวงามขึ้นอย่างนี้นะคะ อันนี้ของอิ๋วหลำแหลมเพราะว่าส่วนมากอิ๋วจะเป็นเน้นไอ้น้ำหมักมูลวัวนะคะ ไม่ค่อยได้ซื้อตัวนี้มาใช้เท่าไหร่นะคะ นอกจากจะแกนจริงๆแกนจริงๆลดมูลวัวยังไงก็ไม่ขึ้นนะคะ บางทีมันก็ต้องพึ่งเคมีนะคะ เพราะว่า วิทยาศาสตร์บางทีเขาแบบสกัดมาอย่างดีแล้วพืชต้องการครบถ้วนเนี่ยเขาเก่งอะค่ะเราบางทีเราต้องใช้นะคะ เพื่อนๆที่ใช้ พวกฮอร์โมนที่ทำเองหรือ ปุ๋ยอินทรีย์ที่ทำเองแล้วมันไม่งามทันใจลดยังไงมันก็ยังเหลืองอยู่บางทีเพื่อนๆต้องเอาตัวนี้มาติดบ้านไว้ติดสวนไว้ใช้บ้างนะคะ ล่อให้เขางามแล้วเราก็ค่อยใช้สูตรของเราไปตามปกตินะคะ มัน เดี๋ยวมันสังเคราะห์แสงไอ้พวกที่ออร์แกนิกจริงๆ ถ้าซีเรียสเรื่องเคมีก็ใช้น้ำหมักมูลวัวไปนะคะทดแทนได้แต่ว่าก็ช้าหน่อยนะคะแต่ไม่เป็นไรช้าหน่อยแต่ว่าต้นไม้แข็งแรงนะคะไม่เป็นไรเนาะ เนี่ยแหละค่ะ ที่วันนี้ก็คืออยากจะแนะนำให้มือใหม่ หามาเพาะหามาปลูกนะคะ ของอิ๋วเนื้อที่มันไม่พอเพื่อนๆที่สำเร็จที่อิ๋วทำเป็นอิฐบล็อกไว้นะคะ ยาวจากหน้าบ้านถึงท้ายสวนนะคะ รวม 34 แปลงนะคะ มันไม่พอ พอไม่พอแล้วขอบข้างอิ๋วก็เลยต้องยืดออกนะคะ ที่จริงว่าจะทำเป็นถนนไปถึงท้ายสวนนะคะ แต่ทีนี้เนื้อที่มันไม่พอก็เลยใช้แบบให้ถนนเล็กนิดนึงเอาไม่ต้องนั่นเอาแค่รถเข็นเข็นได้ก็พอที่แรกว่าจะเอารถยนต์วิ่งวิ่งไปท้ายสวนนะคะ ทีนี้ก็เลยขยายก็เลยนี่เอาไม้ไผ่มา วางแนวไว้แล้วนะคะ กะจะขยายจากแปลงนะคะ จากแปลงออกมานี่ให้ดูมุมกว้างนะคะ ก็คือเนื้อที่เราไม่เยอะเราก็เลยพยายามที่จะใช้ให้เป็นประโยชน์นะคะ อันนี้ขอบข้างสองขอบข้างของแปลงอิฐบล็อกนะคะอิ๋วใช้เป็น ใบแมงลักนะคะ ขยายออกมาสองข้างเห็นไหมคะเห็นไหมคะสองข้างทางเป็นแมงลักเนาะทีนี้ฝั่งนี้ แมงลัก ก็คิดว่าน่าจะพอส่งพ่อค้าได้พอแล้วนะคะ ก็ตอนนี้ก็เลยหน้าหนาวนี่ มันไม่มีที่ปลูกคื่นช่ายนะคะ อิ๋วก็เลยจะเอาแปลงขยายนี้ไปถึงหน้าบ้านนี่ค่ะ พื้นที่ที่แรกว่าจะปลูกแพรเซี่ยงไฮ้ปลูกคุณนายตื่นสายก็เลยเปลี่ยนแผนก็เลยเอาตัวนี้มาลงแทนนะคะ อันนี้เราไม่อยากจะซื้ออิฐบล็อกบ่อยๆนะคะ เราเอาเศษๆมาแล้วก็เลยใช้แค่ความกว้างเขา2ก้อนนะคะ ที่เหลืออิ๋วใช้เป็นไม้นะคะอิ๋วเอาขุดเป็นไม้นะคะ ขุดแล้วก็เอาไม้ฝังลงนะคะ พอไม่ให้ดินเขาไหลออกนะคะแล้วเราก็ปรุงดินเอานะคะ เพื่อนๆจะใช้ไม้แปรๆแบบนี้ หรือจะเป็น กระเบื้องเก่าเอามาตัดเสียบก็ได้ หรือจะเป็นไม้ไผ่ที่มันลำใหญ่หน่อย หรือถ้าลำเล็กก็ต่อเป็นสองลำสามลำแล้วแต่เรามีอะค่ะ หาวัสดุให้ตามที่เรามีอะค่ะเพื่อนๆไม่ต้องไปสิ้นเปลืองมากอะค่ะเนี่ยค่ะ แล้วเราจะไม่ต้องลำบากเรื่องการขุดแปลงใหม่ การกำจัดวัชพืชนะคะ เท่าที่อิ๋วทำแบบนี้คือแบบว่ามันโอเคมันดีต่อใจมากไม่เหนื่อยอะค่ะพอเราถอนออก ปั๊บแล้วเราตากดินไว้สัก 2-3 วันเราเริ่มปลูกได้เลยนี่เราไม่ต้องเหนื่อยซ้ำซ้อนนะคะนี่เห็นไหมอย่างตัวนี้ค่ะอิ๋วปลูกกวางตุ้งดอกเพิ่มเติม แปลงเก่าเป็นแปลงหอมนะคะอิ๋วถอนหอมออกขายให้กับลูกค้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะอิ๋วตากดินไว้3วันนะคะ แล้วก็อิ๋วก็เอาปุ๋ยคอกมาลง แล้วก็พรวนดินนิดหน่อย แล้วก็รดน้ำให้ชุ่ม แล้วก็เอา เบี้ยกวางตุ้งเรามาปลูกได้เลยนะคะ เพื่อเราจะได้มีพอขายให้กับลูกค้าทันเวลานะคะ เนี่ยค่ะเป็นการบริหารพื้นที่นะคะ เพื่อนๆฝากสำหรับเพื่อนๆมือใหม่และเพื่อนๆที่มีพื้นที่น้อยนะคะ ไม่ต้องน้อยอกน้อยใจน้อยๆแบบอิ๋วเนี่ยที่จริงเนี่ยมันก็แค่ประมาณงาน2งานเท่านั้นเองนะคะ ไม่ได้ถึงกับไร่นะคะเนี่ยค่ะ เท่านี้เราก็ทำแบบ สร้างรายได้ แล้วก็ทำกินในครัวเรือนได้สบายๆนะคะ โอเค ส่วนเรื่องการปลูกนี่ ก็แค่หยิบออกจาก กระบะแล้วก็ แยกปลูกเป็นต้นๆนะคะ เพื่อนๆไม่ต้องเอาลงเป็นกระจุกอย่างนี้นะคะ แค่ต้นเดียวนะคะ ต้นเดียวเล็กๆเนี่ยนี่ในนี้เป็น10เลย เราแยกออกเป็นเส้นๆอันนี้รดน้ำให้ชุ่มก่อนนะคะรากเขาจะได้ไม่ขาด แยกออกเป็นเส้นๆแล้วก็ปลูก เดี๋ยวอีจะมาอัปเดตวิธีอีกทีหนึ่งนะคะ วันนี้มันขลุกขลักตั้งกล้องไม่นั่นเนี่ยเดี๋ยวอีปลูกก่อนแล้วเดี๋ยวเทปหน้าอีจะมาพามาดูว่ามันจะยังไงนะคะ แต่ว่าวิธีการ แรกเริ่มเดิมที รวมถึงวิธีการทำยังไงให้มันโตเท่านี้ ซึ่งมันเป็นเรื่องยากสำหรับมือใหม่ที่มันจะโต มันจะยากสักหน่อยในตอนแรกนะคะ แต่พองามเท่านี้แล้วทีนี้งามพุ่งเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวปลูกเสร็จแล้วส่วนวิธีการดูแลรักษา เดี๋ยวอีจะมาทำวิดีโอหน้าให้ดูใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ โอเค ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ